ทำไมมันไม่ <laughs> เดินตรงมาเลยวะมันจะได้กินเราไปเลย
โอเคแหละตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องที่50แล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ต้องหารหัสอะไรบางอย่างมะม่วงนายลองดูฝั่งนั้นนะอย่าไปใกล้มันนะค่อยๆเช็คนะแป๊บนึงนะ
ฮะ
มุมนี้มีไหมมุมนี้มีไหมมุมนี้ไม่มี โอเคฉันได้รหัสลับมามะม่วงเราต้องการตัว
แย่ละ
x
แย่ละแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยัง
ยังมันยังอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางใจเย็นนะจีนะโอเคเราต้องการรูปดาวไม่ใช่ต้องการตัว
แล้วไป
x รูปดาวห้าเหลี่ยมวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม โอเคนะ
ไม่รู้แล้วก็ไปค่อยไม่ได้ก็ไปสุ่มรหัสเอาเหมือนเดิมอย่างน้อยถ้ามันเหลือ3ตัวก็สุ่มได้อะพอสุ่มได้ถ้ามันเหลือแบบรหัสชุด3ตัวสุดท้ายได้5เหลี่ยมมาเลข0
ได้วงกลมมาแล้วแป๊บนึงนะเหมือนมันจะตามฉันมาเลยไม่ใช่ใช่ไหมโอเคมันเดินมา
ไม่รู้ดูดีๆดูดีๆขี้เกียจเดินใหม่
แป๊บนึงนะ เรามีรูปดาวเรามีห้าเหลี่ยมเรามีวงกลมเหลือสี่เหลี่ยมกับตัว x เดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะแป๊บนึง
เหลือ2ตัวใช่ไหม
ใช่เหลือสองตัวมองด้านหลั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 งระวังระวัง
เดี๋ยวดูก่อนมันไปไหนดูกัน
โอเคมันเดินไปฝั่งนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเดินขึ้นไปด้านบนไหมโอ้มันเดินกลับมามันเดินกลับมากลัวกลัว
เกียจหารีบเลยรีบเดาอย่างน้อยก็ใช้เวลาอาศัยเดามา
ใส่ดาวอีกแล้ว มันจะเป็นอันแรกนะ x ก็คือเราไม่รู้รหัสอันที่สองจะเป็น1ดาวนะรูปดาวจะเป็น1 ส่วนรูปห้าเหลี่ยมจะเป็น3เอ้ยรูปห้าเหลี่ยมจะเป็น9แล้วก็วงกลมจะเป็น3
หนึ่ง ถูกโอ้โหเลขชุดสุดท้าย
โอเครหัสถูกแล้วค่ะทุกคนไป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 รีบไปรีบไปรีบไปออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆโอเคโอเคโอเค
ก็จะถูกโอเคไป
ตอนนี้ห้องที่ 52
คราวนี้ก็ ตายแล้วนะ
โอเค มันร้องคำรามแล้วมันคำรามโหยหวนว่าเราออกไปได้โอเคตอนนี้เราก็ผ่านที่ห้องที่50มาได้แล้วนะคะทุกคนมาโอเคฉันจะไม่ตุยนะฉันจะไม่ตุยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระพริบกระพริบปุ๊บปิ๊บ
รอก่อนผมไปเอาข้างหน้าผมไปเอาตู้หน้า
อุ้ยอุ้ยเกือบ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 เมื่อกี้ไอตัวที่แบบว่ามันอันนั้นอ่ะมันมากัดฉันแล้วฉันเข้าตู้ไม่ได้ เกือบ
มา
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะดูก่อนเผื่อมีอันนี้โอ้ยโดนกัดฉันวิ่งเร็วตุ๊ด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 บูนโอเคห้องที่58อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีนะดีนะกดทันไม่มันไม่มีเสียงปิสเลยนะแต่คราวนี้มันมาแบบเงียบๆเลยอะไม่รู้ว่าฉันพูดเยอะหรือเปล่า
อะไร อ๋อรอบสอง
วิตามินฉันเหลืออยู่2ขวดได้เลยกี่ขวดมะม่วง
อ๋อผมไม่ได้ซื้อน่ะผมมีฟรีขวดนึง
แรงมากสายฟรีหรือ
อ๋อเงียบๆ
โอเค60แล้ว60แล้วฝันใกล้เป็นจริงฝันใกล้เป็นจริงโอเคเปิดไปไม่ชอบเลยอะไม่ค่อยชอบห้องที่มันมีแบบเป็นห้องที่แบบมันมืดๆอะ
12
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ได้กลัวแบบพวกวันฮิตคิวนะกลัวพวกตอดเลือดเรื่อยๆนี่แหละ
ใช่อันนี้นะน่ากลัวที่สุดแล้วอุ้ย
กระพริบ
ไฟกระพริบไฟกระพริบเดี๋ยวรอมันมาก่อนห้องนี้เงียบเงียบเลยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราฟาร์มปุ๊บเรา
รอ
มานะมันกระพริบหลอกหรอ
ไอตัวนั้นเตรียมไม่มันต้องมีตัวอะไรที่เตรียมมาสักอย่างนี่แหละผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าอาจจะเป็นในตัวเขียวๆไม่รู้
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนจาม ไม่ได้ยินเสียงฮัตชิวด้วยเมื่อกี้มาแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้ว
ในตู้หลังเลยตู้หลังเลย
เกือบละ
โห
เกือบไม่บอกกัน
โอเคคราวนี้เราอยู่ตู้นานไม่ได้แล้วนะมันเหมือนแบบมันเริ่มมีแบบเลือดเริ่มมีอะไรแล้วมันจะเตะเราออกเนี่ยไฟแช็กจะหมดแล้วไฟแช็กจะหมด
70แล้วว่ะคุณ
โอเคห้องที่70แล้ว
อ๋ออีก30
เหลืออีก30โอเคตอนนี้เราต้องการไฟฉายเพิ่ม อีก
โอ้ยอย่ามาฟาร์มที่เดียวกันนี้
ไม่ได้มันเป็นตู้ของฉันเข้าใจไหมโอเค72แล้วเอ้ย อุ้ยโอ้ไฟกระพริบไปปุ๊บ
โอ้กระพริบ
โอ้ฉันตัวนี้ฉันตัวนี้ มาไหม
กระพริบรัวๆคือหมายความว่า
เงียบ เงียบกริบเลย
เอ้ยอะไรนี่
มันล้อเล่น
ตั้งหลายตู้
โอ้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 กอดโอ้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 กอด โอ้กอด เอ้ย ไปไปไป
ไอตัวนี้ผมเซียนอะผม ทำอะไรผมไม่ได้เลยอะ
ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมันเป็นตัวที่แบบ
อ๋อแสดงว่าไอ้ที่กระพริบรัวๆนี่คือมัน
มัน
ไอ้นี่ละ
ขนลุกอ่ะมะม่วง
ชินแล้วอะ
ขนลุกอ่ะ โอเคไปต่อ
ออกประตูละจ้า
เอ้ยออกประตูออกประตูโอเค ขนลุกเลยอ่ะมันเป็นแบบเขาเรียกภาพแบบเป็นกีบแบบจอแบบช็อต แล้วแบบอยู่ดีๆนายก็พุ่งออกมาไม่มีเสียงตอบรับใดๆ อุ้ยโอ้โหไม่มีกับผีด้วยดิเข้าสิเข้าสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 อุ้ยอุ้ยเกื
มาช้าเว้ย
อบตุย
ช้าเว้ยหนูนี่
เมื่อกี้มันเข้าตู้ช้ามากเลยเกือบแล้วเกือบไม่รอดแล้วจะขิดระหว่างทางไม่ได้นะโอเค 70แล้ว 70แล้ว
70 แล้วอย่ามาตายแล้วกัน อ๋อได้วิ่งละ
ไฟกระพริบไหมไม่มีใช่ไหม
มีลูกตาไงเมื่อกี้ลูกตามีไฟกระพริบเห็นลูกตาเนี่ย
ไม่มีปุ๊บปิ๊บใช่ไหม โอเคไปสับคัดเอาก่อนโอ้ไม่ใช่คนละห้องตอนนี้คือไฟใกล้หมดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะมันน่าจะมีไฟแช็กหรือไฟฉายออกมาให้หน่อยก็ดีนะตอนนี้ไฟแช็กเหลือแค่ขีดเดียวเองทางนี้หรือเปล่ามะม่วงหันหลัง <laughs> นายเดินไปไหนน่ะมานี่มานี่ตรงนี้ไม่กล้าเข้าไปก่อนเดี๋ยวเจอไฟกระพริบไฟกระพริบไหม
กระพริบอยู่แล้วล่ะ กระพริบลูกตา
อุ๊ยนี่ไงมะม่วงไฟฉายมีเบนเดดด้วยนายเลือดลดไหม
ยังไงไฟฉาย เอาสิ ไม่ลดไม่เจ็บตัวเลย
เลือดเต็มเหรอ
เออ
งั้นเจ้าไฟฉายมา
โอ้ย เอาเลยเลย
แต่งนะงั้นเดี๋ยวขอเก็บเลือดหน่อยละกันเออโอเค
เปิด อะไรนักหนาแย่งกันเปิดมาเร็ว20ห้องจะผ่านแล้ว
อีก20ห้องจะผ่านแล้วโอเค มาคราวนี้ได้วิ่งอีกรอบแล้วโอเคไปมะม่วงพร้อมไหม มันไม่โหลดตัวสีดำอะ โอเคไปขอแค่อย่าติดอะไรก็พอตอนเนี้ยโอเคโอเคโอเคไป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 
ชอบเลยที่มันเอียงจอให้เอง
ใช่ไหมไว้ อุ้ยอย่าติดอย่านะอย่านะ อุ้ย
ตายด่านง่ายๆอะไรแบบนี้นะ
เกือบโดนไฟเกือบโดนไฟ โอเคผ่านแล้ว
โดนอะไรไม่โดนอะไรเลย
ห้องที่90แล้วมะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหนหายไปไหนอ่ะ โอ้ยว่าไปละ
ข้างหน้าคุณ
ห้องที่90มะม่วงฝันจะเป็นจริงแล้ว
โอ้ยเงียบ
จะเป็นจริงแล้วฝันจะเป็นจริงแล้วแบบนี้มันต้องกอดโอ้ยไม่ค่อยไว้ใจไฟกระพริบเลยเอาจริงๆโอ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ทำไมแหละ กระพริบ ไฟกระพริบรอเลย
รอก่อนรอก่อน อ่ะตัวนี้ก็
เฮ้ยมาแย่งตู้เดียวกันรอด
โอ้สีเขียวนี่ว่ะมะม่วงรอก่อน มาอีกแล้วโอ้ย มาอีกมาอีกโอ้โห มารัวๆเลยที่มันกระพริบปุ๊บปิ๊บคือเหมือนมันชาร์จตัวไว้หรอหรือยังไง
รอ
ไม่รู้ว่ามันเงียบแล้วเสียงมันเงียบแล้วเสียงมันเงียบแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะตัวมันเป็นสีเขียวมันมาต้อง
เคตาย ทำไมกระพริบ
2-3 ชุดเนี่ยโอเคห้องไฟมืดแป๊บนึงนะไม่คงไม่มีคงไม่แบบเป็นห้องกุญแจใช่ไหมโอเคมะม่วงมืดอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยห้องมืดๆแบบนี้แล้วแบบเราต้องมานั่งหากุญแจเงี้ย
ไม่รู้ว่ะคุณ หันก่อนเลยหันก่อนเลยหันก่อนเลย
โอเคอีกนิดเดียวทุกคนเราจะผ่านแล้วห้องที่ 98 โอ้มืดต้อนรับเลยโอ้ยปิสปิสปิสได้ยินเสียงปิสแป๊บนึงนะเช็คก่อนเช็คก่อน
เฮ้ย 2ห้องเอง 2 แย่งเลย
<laughs> ระแวงโอเคฉันมีไฟฉายมาเร็วมาอีกห้องเดียวห้องสุดท้ายแล้วไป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 ปิดไฟฉายอืด
เฮ้ย ไม่ได้ใช้แล้วคุณไม่ได้ใช้แล้ว
โอเค ไม่ได้ใช้แล้ว อย่านะอย่านะโอเคโอเคโอเคอู้ตกใจตกใจ
ห้องนี้ห้องเตรียมตัวแล้วห้องนี้ห้องเตรียมตัวแล้ว
อุ้ยมะม่วงดูนี่ดูห้องนี้สิ
ผมจบมาแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไป
มันเป็นห้องใต้ดินเลยอะ
นิ่งดิ
ทำไมอ่ะอ้าวก็ฉันอยากจะไปอ่ะฉันอยากจะไปอ่ะ
ทำของก่อน ทำของก่อนเนี่ยเอาไปตายไปไปตายไปไปตาย
<laughs> ไม่เอาก่อนจะเล่นมาถึงด่าน100อ่ะเร็วๆเร็วๆไปไปไป go go let's go
ทำตามผมทุกอย่างทำตามผมทุกอย่าง
ทำยังไงอ่ะอู้ทางหนีไฟ
ขึ้นข้างบนนะวิ่งขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบนนะ
คุณสปอยอ่ะคุณรู้หมดแล้วว่าเป็นยังไงอู้อู้อู้
ผมเล่นมาแล้วไง
อู้อู้ ขึ้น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 ไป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 เปิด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 กลัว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 มัน
กี้คุณวิ่งมาเหรอคุณไม่นั่งเหรอ
นั่งสินั่งมาอยู่นั่งมาอยู่ฉันนั่งมาอยู่
แย่ละ มา ตามเฮ้ยคุณรอนี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปเองผมไป
ฉันอยากรู้ว่านายทำอะไรอ่ะมันอยู่ฝั่งไหนอ่ะมันไปไหนแล้วมันออกไปห้องนั้นแล้วเหรอ
ต้องเปิด generator
ว้า ยโอเคโอเค ไปไปไปอันนี้อะไรอ่ะ
โอเค อันนี้ puzzle ไม่ยากเดี๋ยวผมทำให้ดู
นายจะทำใช่ไหม โอเคตรงนี้เราจะให้มะม่วงรับช่วงต่อในการแก้ไขปริศนานะคะทุกคน
เดี๋ยวอัด โอเคเรียบร้อยผ่านและอีก2ทีว่าเราจะผ่านแล้วง่ายๆเองเลยเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน
ตอนนี้เหลือกี่อันมะม่วง
เหลืออันเดียวแล้ว
มันคำรามแบบหนักมากเลยอ่ะดูดิ
ยุ่งไม่ต้องสนใจมัน7
มันจะพังห้องเข้ามาไหมอ่ะกลัว
1 ปิด10ปิดไม่พังหรอกตอนผมเล่นครั้งแรกนี่ผมติดอยู่ที่นี่เกือบ ชั่วโมงอ่ะไอตัวนี้กระทืบเท้ามองไม่ชัด1ปิด3ปิด5ปิด2เปิด6เปิด4ปิดโอเคเสร็จแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้ว
โอเคตอนนี้มะม่วงไขปริศนาได้แล้วนะคะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินวิตามินแล้ววิ่งเลยจ้า
กินด้วยวิ่งไปแล้ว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 โอ้โหบื้อไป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 โอเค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 ขึ้นขึ้นขึ้นโอเค วู้ วายลงเกาะตูไม่ได้นะดีในที่สุดทุกคนไอ้ก็ผ่านด่านที่100สักทีโอ้โหบอกเลยว่าอัดกี่รอบมะม่วงพูดสิ
แต่เมื่อวานน่ะตั้งแต่เมื่อวานน่ะโอ้ยไม่ไม่ดีแป๊บนึงนะ น่าจะ
ทำ
100 รอบได้แล้ว
ไมตัวเราเงยหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ามันโดดลงมาเหรออุ้ย
ตั้งแต่เมื่อวาน โอ้ยมันตัดลิฟต์
เอ้า เอ้าตัดลิฟต์เราก็โดดหนีนี่นะ
โอ้เราตกหลุม เราตกหลุม
อ้าว
ตกไปไหนไม่รู้
โอ้โหโอ้โห cutscene ดีเวอร์
To be continued โปรดติดตามตอนต่อไป
โอ้ยขนลุกเลย
ดอ
โอเค ในที่สุดก็ผ่านแล้ว
โอ้ยผมได้ achievement ไปแล้วอ่ะผมเล่นผ่านไปแล้วรอบนึง
โอเคค่ะเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการเล่น map Doors ของไอแล้วก็มะม่วงนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเราใช้เวลาอัดนี่คือแบบนานมากแบบหลายวันเลยค่ะทุกคนเนาะกว่าจะถึงด่านที่100นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าขิดไปหลายรอบเหมือนกันเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอกับนายมะม่วงก็ต้องขอตัวไปท้าประตูอีกรอบนึงก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ